ยืดอายุขัยเพิ่มพลังชีวิตสุขภาพดีขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยวิธีนี้ อยากมีชีวิตที่ยืนยาวสุขภาพดี และเต็มไปด้วยพลังไหม ความลับนี้เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆอย่างการสร้างความสงบในใจ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆในแต่ละวันคุณก็สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ เริ่มต้นด้วยการฝึกสมาธิแค่ ห้า นาที ต่อวันหายใจเข้าออกลึกๆแล้ว จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน การทำสมาธิช่วยลดความเครียดบำรุงสมอง และส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ลองขยับร่างกายผ่านโยคะ หรือการออกกำลังกายเบาๆอย่างเดิน สิบห้า นาที ช่วยเพิ่มพลังใจ และสุขภาพข้อต่อรวมถึงเลือกอาหารที่อุดมด้วยสารอาหารเช่นผักผลไม้ และน้ำเปล่าเพื่อเพิ่มพลังจากภายใน เปลี่ยนมุมมองในชีวิตฝึกเขียนคำขอบคุณ หรือโฟกัสความสำเร็จเล็กๆ จะช่วยเติมพลังใจ ให้คุณมองทุกวันอย่างมีความสุขมากขึ้นเรื่องง่ายๆเหล่านี้ จะช่วยให้ชีวิตคุณเปี่ยมล้นไปด้วยพลัง อย่ารอช้า เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองด้วยเคล็ดลับเหล่านี้ ตั้งแต่วันนี้เพื่อร่างกายที่แข็งแรงพลังใจที่เต็มเปี่ยมและความสุขที่ยั่งยืนแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆแล้ว เริ่มต้นเส้นทางชีวิตที่ดีกว่ากันเถิด